สวัสดีครับลุงน้อยครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดี
วันนี้มาขอดูไก่หน่อยครับ
ครับครับ
นี่ครับอาชีพของลุงน้อยก็คือช่างตัดผมสี่แยกสมอนี่เอง <laughs> ก็คือช่วงนี้ตัดผมไม่ได้เนาะ
ครับ
ก็มาเลี้ยงไก่
ครับ
ครับเดี๋ยวไปดูไก่แป๊บหนึ่งครับ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ นี่ โอ้นี่ไก่เจริญด้วยนี่ไก่เยอะนะนี่
แต่เยอะอยู่
โอ้ยแล้วทำไมไม่บอกแต่ก่อน
ตางาน
อ๋อ นี่มีไก่เยอะและซุ่มนะ
เจียงน้อยช่างน้อยหางานทำ ช่วงโควิดระบาด
นี่ให้ป้าเขาเลี้ยงหลานก่อนเนาะเรามาแอบดูไก่เขา คลิปนี้ก็จะเป็นการมาดูไก่บ้านๆนะครับโอ้บ้านนู้นก็มีนะครับแต่ว่า น่าจะเป็นคนละบ้านนะครับ เดี๋ยววันนี้เขาดูไก่ประเดือก่อนนะ อาหารก็เป็นแบบนี้เลย โบไก่เยอะมากเลย
ว่าไปเข้าไปถ่ายเขาเนี่ยลุงพันธุ์
ไหน
เรือด้วยนะ
อ๋อเอาฝั่งนู้นของลุงด้วยนะ ของเขา
ของเขา
อ๋อ แล้วกลางคืนก็ติดไฟนี่ด้วย
ครับ
กลางคืนมันก็จะสว่างเอง
สว่าง
ทั้งคืน
ครับ
อ๋อ โอ้ดี บนนู้นมีบนนั้นด้วยโอ้วันนี้มาสนุกครับ นี่ โอ้นี่เราดีที่อนุบาลดีนะเนี่ย
นะ
ที่อนุบาลดีนะ
ครับ นั่นลูกมัน
เดี๋ยวเข้าไปดูหน่อยนะ โอ้มีข้างล่างด้วย
ครับ
ว่าทำไมไก่ตื่นจัง
ก็ไม่มีคนไม่
ไม่
มันไม่เคยคนนะ
อ๋อคนไม่เคยเข้ามา
ครับเพราะว่าเข้าคนเดียวแค่นั้นแหละ
อ๋อ แล้วอาหารนี่ก็เป็น
มี ไอ้นั่นน่ะไอ้ หยวกกล้วย
เอาหยวกกล้วยกับข้าวเหลือ
ข้าวแล้วก็ปลาไอ้กับไอ้ลำ
อ๋อ
ผสมกันหน่อยๆครับ
รำ ผสมหน่อยๆเนาะ โหของลุงมีกี่ที่อ่ะ
พูดกันเนาะเยอะแยะเลย
ฝั่งนู้นก็ใช่ด้วย
ครับ นี่ตัวเนี้ยเอาไปขายให้เขาอ่ะ ที่เขา ลงไลฟ์เลย ที่เขาไปขาย
ไหนตัวไหน
หลักพันสองตัวตัวละไอ้ลาย
ไอตัวล่างนั่นนะ
ตัวลายตัวนี้
ตัวลายข้างล่างนั่นนะ
เหลือสองตัว
ว่าคล้ายๆไก่ลุงเพลินนะ
ครับเดี๋ยวไอ้ที่ขายตัว
อ๋อ
พ่อมัน นั้นมันเป็นลูกไอ้ลายนั้นเป็นลูกผสมกับไอ้ไซง่อน
อ๋อ
ลายนั้นออกลายนั้นเป็นไซง่อน เดี๋ยว มันต้องเอาเข้ามาให้ดู มันถึงจะมา
ครับ
ไปลงแล้วไปขายพวกคนของเล่น ศึกษา
อุ้ย
พ่อมันเก่งนะพ่อหนักนะ
มันหัวขาใหญ่แท้เนี่ย
ครับพ่อหนักเพราะว่าไม่เป็นพ่อไก่
อันนี้นานยังครับเนี่ย
ก็เป็น10แล้วเป็น10 ปีแล้ว
นี่นะ
ครับ
โอ้ไก่ตัวนี้4 ปีโอ้ทำไมอยู่ได้นานแท้
10 ปีแล้ว ก็มันกินในนั่นนะไอ้กากถั่วเหลืองมันมีภูมิต้านทาน
อ๋อลุงน้อยบอกว่ากินกากถั่วเหลืองมันมีภูมิต้านทานนะครับ
ขนก็แข็งแรงด้วย
แข็งแรง
ขนไม่ร่วง
ขนไม่ร่วง
ครับ
แต่ให้กินอะไรนะ
กากถั่วเหลือง
ให้กินกากถั่วเหลืองนี่ขนจะไม่ค่อยร่วงนะครับ โอ้ดีจังนะครับ วันนี้ก็ได้เกร็ดความรู้อีกนิดหน่อยนะครับ
ไก่ถ้าเลี้ยงไก่ก็เป็นอย่างนี้ถ้าเป็นไก่ย่างมันยศเลย
<laughs> เอาไปย่างเนาะ <laughs> เอาไปย่างนี่
มันเลยเพราะว่ากากถั่วเหลืองมันจะทำให้เป็นมัน
อ๋อครับถั่วเหลืองมันจะเสริมความมันเนาะ
ครับ ทำให้เป็นแคลเซียมกระดูกแคลเซียมแข็งแรงอ่ะ นั่นแหละเราส่งไปไซง่อน ไซง่อน
โอ้ผมไม่เคยเข้ามานะตรงนี้เลี้ยงไก่เยอะเลย
นี้พ่อค้า เขามา ที่เขามา ขายของเป็นพวกเป็นเตล็ดแล้วเขาไปขายตัวเป็นพันเลย
เขาไปขายต่อนี่นะ
เขาไปขายต่อโอ้เขาซื้อผมส่งมาให้เขาไปขายตัวเป็นพัน
<laughs> อ๋อ แล้วก็เลี้ยงใต้ต้น ส้มโอด้วย
จะได้ร่มเย็น
ร่มรื่นเนาะ ก็กินดีเนาะ
นี่เพิ่งออกจากโครงอนุบาลมาเลยตัวนี้
ตัวนี้นะ ตัวนี้รุ่นนี้ประมาณกี่วันแล้วครับเนี่ย
ก็ได้4 เดือนแล้วแม่4 เดือนกว่าๆแล้วมั้งเนี่ย
เดือนกว่าๆนี่นะ
สี่ ครับ
พุทธีเดือนทำไมตัวเล็กจัง
เพราะว่ามันปล่อยเป็นธรรมชาติด้วยนะ
อ๋อเขาบอกว่าปล่อยลุงบอกว่าปล่อยธรรมชาติมันเลยโตช้า
ครับไม่ได้เร่งอาหาร
อ๋อ
ถ้าเพิ่งเอาออกจากเนี่ยจากโครงข้างล่างนะแล้วเอาตัวเล็กก็ใส่
อ๋อครับ
เพราะว่าเราก็ปล่อยให้มันเป็นธรรมชาติของมัน
โอ้แต่ดูแล้วเพลินนะครับ เอาจะตื่นผมอีกแล้ว
พอไม่ได้เร่งไม่ได้เร่งสารอาหารไก่พื้นบ้านเรากินแล้วจะอร่อย ให้มันอยู่ประมาณสักเดือนกเดือนครึ่งแล้วก็เอาแม่มันออก
เดือนครึ่ง
แล้วลูกจะไม่ตายครับ
อ๋อ
นี่เราก็ปล่อยให้มัน ประมาณ3 เดือนกว่าๆแล้วเราก็ปล่อยเอาออกมาข้างล่าง มันจะได้ไม่ตาย เนี่ยเห็นไหม นี่2 เดือน2 เดือนกว่า2 เดือนหน่อยๆ
2 เดือนตัวนี้2 เดือนนะครับ
2 เดือน
2 เดือนนะ
ครับ เลยเอามาไว้ข้างล่าง2 เดือนแล้ว
อ๋อ
นั่นได้เดือนครึ่งแล้วก็เอาครึ่งเอาแม่ออก เห็นไหมแม่มันก็ตื่นอยู่นะ
เดือนนี้นะ
ครับ <laughs> เดี๋ยวอีกไม่ถึง4-5 วันเดี๋ยวมันก็ไปครับ
อ๋อครับ
ก็ได้
ครับวันนี้ก็ต้องหอมปากหอมคอนะครับก็วันนี้ก็ต้อง ขอบคุณลุงน้อยมากเลยครับขอบคุณครับ